ทำวัด จบ ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็มาไหว้พระสมาทานศีล เจริญพระพุทธมนต์ จักมันจักนาที นั่งต่อกันดนผู้เฒ่ากะอยากลูกแล้วว่าท่าน สังขารเป็นทุกข์อีหลีเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นเบิ่งคักๆเด้อเบิ่งคักๆทำบุญปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษ ปกติแล้วคู่ปีคู่ปี พวกเราทั้งหลายกะพุ่นละ ไปโฮมกันอยู่บ้านปอสะเงียมแม่นวลท่องเลิศ ครูบาอาจารย์แม่ชีกะไปโฮมผลคู่ปีคู่ปี แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนมาอยู่บ้านพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่ ถือว่าเป็นกรณีพิเศษ พี่น้องทั้งคนเมืองคือบ่หลายมันเลยเนาะ งานหลายงานเนาะ งานหลายงานจักงานขึ้นบ้านใหม่จักงานตายเนาะ ถึงเป็นถึงตายอยู่น้ำกัน เกิดมายังไม่ออก เกิดมาตายเนาะ <laughs> ครูบาอาจารย์ว่าเกิดมาตายบ่วะเนาะ เกิดมาตาย สุคนสุคนตายแน่นอน แต่ว่าสิซ่าหรือสิเร็ว เพราะฉะนั้นเราก็รีบเร่งสร้างคุณงามความดี โดยการให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนาตามกำลังความสามารถที่เราเฮ็ดได้ บางคนบางท่านบ่ฮ้อนปีใหม่เห็นบ่ กลุ่มทางคนเมืองสูงก็ว่าตายไปแล้วหั่น ใกล้สิสิ้นปีแล้วนี่ ใกล้สิสิ้นปีแต่ว่า บ่ได้เอาบุญปีใหม่นำหมู่ เฮามาพิจารณาโอปนยิโก น้อมมาใส่ตัวเฮา ให้เพิ่นไปก่อนเฮาจะคอยไปนำหลัง แม่นว่าไปบ่ไม่ออก ไปบ่ <laughs> บ่ไปบ่อยากก็สิได้กินแล้วเนาะของหมู่นี่สู่คนสู่คน ผู้ใดบ่อยากตายมาบวช <laughs> แม่นตะเนาะ คันพระเพิ่นว่ามรณภาพเด้ บ่ได้ว่าตายเด้ ญาติโยมเพิ่นว่าคันผู้บดกิเลสจังว่าบ่ได้ว่าตาย เข้าสู่นิพพานเพิ่นว่า ว่าญาติโยมคือกัน ครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ผู้ใดก็สร้าง คันเพิ่นเบิดกิเลสเพิ่นก็เข้าสู่นิพพานเพิ่นบ่ได้เรียกว่าตาย เพราะฉะนั้นมีโอกาสสร้างคุณงามความดีช่วงเฮามีชีวิต งบดุล ชีวิต ตั้งแต่เกิดมา อายุป่านนี้ล่ะ งบดุลชีวิตเบิ่ง เฮาเฮ็ดบาป หรือเฮ็ดบุญมากน้อยหลายปานใด อันใดหลายกว่ากัน บุญหรือบาป งบดุลเบิ่งนะบ่พ่อใหญ่ <laughs> งบดุลเบิ่งให้ยัง มันสิสิ้นปีอะได้นี่ เฒ่าไปอีกปีนึงเห็นบ่ คันผู้ห้าสิบแล้วค่อยอะเด้ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบค่อยมอไปล่ะ คันผู้รัก ยังน้อยอยู่กับกำลังขึ้นค่อย คันห้าสิบแล้วมันค่อยมันเยียงไปแล้ว โรคภัยไข้เจ็บกะเบียดเบียนบีท่า เดี๋ยวก็เจ็บแข้งปวดขา เป็นโรคสารพัดโรค ในเมื่อเป็นจังซี่ล่ะ เกิดมาหยังบัดนี้ <laughs> เกิดมาหยัง เกิดมาตายบ่ แต่ว่าก่อนตายให้สร้างคุณงามความดี ค่ากำไรชีวิต ได้ทุนหรือได้ กำไรแล้ว หรือว่าขาดทุนก็พิจารณาเอาเด้อ พิจารณาเอางบดุลชีวิตเบิ่งเป็นแนวใด คันในเมื่อคันยังบ่คัก เด้อมันยังสิขาดทุนอยู่กับเพิ่มเติมเสริม บุญเสริมกุศลเข้าไปคือเฮาเฮ็ดมื้อนี้ล่ะ ลูกหลานมีพระมหาพงษ์พันธ์ เป็นหลักพาสักจูงส่วน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ข่มมันหน่อยนาเวิน ที่เป็นปิตุภูมิมาตุภูมิบ้านเกิด ส่วนพี่ส่วนน้องสร้างคุณงามความดีประจำประจำบวชมาแล้วก็บ่ได้ถิ่มพี่ถิ่มน้องมา ประจำประจำ มาพาประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมนั่งภาวนา ญาติโยมก็ตั้งใจเอาใจใส่ เป็นบุญร่วมกันเบิดคันเฮ็ดแนวนี้ก็ถือว่าเป็นตาเกิดมาอยู่ เป็นตาเกิดมาอยู่คันเฮ็ดคือพี่น้องเฮ็ดนี่ เกิดมาแล้ว ได้สร้างคุณงามความดี ตามกำลังความสามารถของไผของมัน แต่ว่าคันเกิดมาแล้วบ่ได้สร้างคุณงามความดี ทานบ่ได้ให้ศีลบ่ได้รักษาภาวนาก็แล้วเลย อันนั้นบ่เป็นตาเกิดมา เพราะฉะนั้นจงอิ่มใจภูมิใจเด้อ อิ่มใจภูมิใจว่าเฮาเกิดขึ้นมาแล้ว มีโอกาส ได้ทำเต็มความสามารถได้ใส่บาตรคู่เศร้าคู่เศร้า ศีลก็ได้รักษาภาวนาก็ได้เฮ็ด มีโอกาสก็ ภาวนาประจำประจำบ่ได้ไปวัดกับภาวนาอยู่บ้าน ถือว่าเป็นกำไรชีวิตเด้อ สำหรับปีใหม่ปีนี้ก็ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขคนสุขคน อยู่เย็นเป็นสุขเป็นสุข อายุยืนยืนพุ่นละร้อยเศร้าปีเนาะ ร้อยเศร้าปี ร้อยเศร้าปีก็ให้ไปได้มาได้อยู่เย็นเป็นสุขมีโอกาสสร้างคุณงามความดี มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสันติสุข เข้าสู่มรรคผลพระนิพพาน ด้วยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาเตรียมน้ำกวดเด้อหยาดน้ำกวดน้ำรับพรจากพระสงฆ์หมู่ใหญ่เด้อมีบ่หรอพ่อลุงน้ำ นึกถึงพ่อใหญ่สั่งแม่ใหญ่จันทา นะโยมป้าแปร แล้วก็อย่าลืมน้องนมนิ่มเด้อเนาะเบิดละเทิงใหญ่คุณ เอาตั้งจิตตั้งใจผู้บ่มีน้ำขอน้ำใจเด้อ ครับนิมนต์ครับผม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัมภะโร โค วิ จตุมาเตภวัน ตารายโย สุเข เท โยโกภวะ เภวะทานาเส เรสเน
จังวุตา
ปัจจายโน ตาโร ธัมมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายัญจังโค ทาเคน
นา
เตนะสังฆาเมสุปเตเตตาเทคาลัม
ตัง
เหตายาสนานาโสอุปกามเตโสยาเตนัม
โม
จายังเนทาเสโตเปตานะโบ
จาจักตัง
วารัญจะเวโคนามโนปะเทนังโตม เหปุญญังปะสุ อนาปกันเตสยเสเตทานังรามังโสเตภาคยังสุขังวารังสิริอายุจวันโนจะโพคังบุญเทจยสวาสตวาสาจายุจะเสวะเสเทภวันตุเต บมังคลังรังขันตุสัมปเทวตาสัมป ทานุภาเวนะสทาโสเตภวันตุเต สัมปมังคลังรังขันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมา นุภาเวนะสทาโสเทภวันตุเต
ภวตุสัม
ปมังคลังรังขันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆา นุ ภาเวนะสทาโสเตภวันตุเต
เอาพ่อใหญ่พาพี่น้องไหว้พระเด้อเอา